ถนนเส้นหน้าตลาดนี้ ถนนหน้าตลาดนี้ท่วมฮอดร้านสุภัตตานะครับแล้วก็ร้านโชคอนันต์นะครับ โชคอนันต์สุภัตตายังอยู่ได้นะครับร้านทองสุริยาครับ บิ๊กซีน้ำท่วมครับ บิ๊กซีน้ำท่วมร้านไข่การ้านท่วมครับร้านไข่กาไข่กาพาณิชย์น้ำท่วมนะครับปาร์ตี้โมบายน้ำท่วมนะครับ โอ้ยสูงแฮง ครับแยกตรงนี้ผ่านบ่ได้แล้วเด้อครับผ่านบ่ได้แล้ว น้ำท่วมสูงแล้วครับผ่านบ่ได้ประมาณอยู่นี่ประมาณเมตรได้ครับจนได้ใส่เรือแล้วครับ จนได้ใส่เรืออู้น้ำท่วมสูงแฮงครับพี่น้องจนได้ใส่เรือ ตลาดเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะครับเนาะพุ่นร้านอันนี้เพิ่นกำลังสูบน้ำเมื่อกี้เพิ่นสูบน้ำออกจากร้านเพิ่นนะครับการแว่นนะครับสูบออกกับร้านขายเครื่องอุปกรณ์นะครับนี่ครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ว่าร้านส่งนะครับร้านไข่กาวางนี่ถือปิดโตไปแล้วล่ะครับเบิ่งทรง สิซื้อของจักสิซื้อจั่งใดเนาะครับทางในเพิ่นเอาขึ้นที่สูงหมดแล้วนะสิเอาของลงมาลำบากครับ ท่วมเข้าไปในบริเวณร้านเพิ่นเรียบร้อยครับ คุณครับตอนนี้ก็ท่วมมา อู้ลำบากเลยครับลำบากครับพ่อแม่พี่น้อง ตาย ร้านโทรศัพท์ปิดตัวเบิดแล้วเด้อครับนี่ ทยอยปิดทยอยเก็บของขึ้นไปทยอยปิดย้านมันเข้ามาบ่ได้นะครับ หลายๆคนผมผ่านมางั้นเพิ่นบอกว่าย้านมันเข้ามาบ่ได้ ย้านขนของขึ้นมามันลำบากนะครับก็เลยปิดเลยตอนนี้ นะครับร้านอุปกรณ์ต่างๆนะครับผู้ใดสิเข้ามาซื้อก็ฟ้าวซื้อไปไว้เด้อครับเด้อผู้ใดสิซื้อไปขาย อายุวัฒนะนั่นก็เรียบร้อยแล้วครับ ขายบ่ได้แล้วครับแยกตัวนี้ผ่านบ่ได้ครับแยกทิศตะวันออกตลาดนะครับ เรียบร้อยครับไปบ่ได้ครับผ่านบ่ได้ ห้างทองห้างหยังบิ๊กซ่งบิ๊กซีนะครับบิ๊กซียังเปิดอยู่ครับบิ๊กซีน้อยยังเปิดอยู่ อู้หนักแฮงครับพี่น้องปีนี้ขึ้นเรื่อยๆบ่หยุดเลย นะครับพ่อค้าแม่ค้ากำลังมาเก็บของย้ายของกันขึ้นที่สูงนะครับบ่ฮู้ว่าสิวิดหรือบ่นะครับจุดนี้บ่เคยท่วมนะครับจุดนี้ บ่เคยท่วมมาก่อนเนาะแต่ว่าปีนี้หนักแฮง ครับร้านไข่กาเพิ่นก็เข้าบ่ได้แล้วครับมีบิ๊กซียังเปิดอยู่ครับ บิ๊กซียังอยู่สูงนะครับ ครับมาบ่ได้ครับ สวัสดีครับพี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับผม มื้อนี้นะครับพี่น้อง สถานการณ์น้ำนะครับก็ได้เพิ่มสูงขึ้นกว่าปี62อย่างหลายนะครับนี่ปี62อยู่ต้นคูนนี่เนาะครับพี่น้องนี่ ครับปี62อยู่ต้นคูนนะครับเนาะ ปีนี้ขึ้นเพิ่มมาอีกพี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ พอเราย้ายเต็นท์สามเทื่อแล้วครับพี่น้อง ย้ายจนสิไปจูสนามกีฬาแล้วครับ ตอนนี้ก็ท่วมเข้ามาในตัวเมืองชั้นในแล้วเนาะครับเนาะ เมืองชั้นในนะ รถกระบะคันนั้นที่เฮาเคยถ่ายให้ชุดก่อนนี่ที่เห็น อันนี้ตอนนี้มิดประตูไปเรียบร้อยแล้วครับ ห้องคงห้องเครื่องท่วมเรียบร้อยเนาะครับเนาะ นี่ครับ ท่วมหนักแฮงครับปีนี้ สุดยอดแฮงครับ ครับ นี่หม่องนี้มันเป็นโนนแย่มา บ่าวศักดิ์ศรีเลยมายืนได้ครับ มายืนได้ นี่ร้านค้านี่ท่วมจนสิมิดหลังคาแล้วเด้ครับ ร้านค้าที่อยู่รอบนอกก็ท่วมฝั่งนี้ครับ เคิ่งหนึ่งเกือบมิดหลังคาแล้วครับ บางจุดก็อันนี้ นี่ครับ ขึ้นสูงเรื่อยๆครับ บ่มีลงครับพี่น้อง มีแต่ขึ้น มื้อนี้ขึ้นมาประมาณเกือบพอ 30 เซนพุ้นนะครับเนี่ย ขึ้นจากจุดเก่าของปี 62 นะครับ เป็นสถิติใหม่ครับ ของจังหวัดอุบลเฮาเนาะครับเนาะ ขึ้นสูงแฮงครับ โอ้ ทางในเข้าบ่ได้เด้อครับพี่น้อง อ้ายเพิ่นขี่เรือเข้าไปเบิ่งเฮือนนะครับ ทางใน โอ้ <laughs> เรือน้อยตกนะครับเนาะ
ไม่ได้เกิดมาทางน้ำ อยู่แต่บนเขา
ตะขาบก็บ่มีหม่องไปตัวนี้ ตะขาบบ่มีหม่องไปเด้ครับ ตายคาที่ครับพี่น้อง น้ำมันท่วมหลาย ตะขาบก็ยังบ่มีหม่องไปเนาะ ขึ้นมาบ่ได้ ตายครับ เพราะว่ามันท่วมสูงแฮงเนาะครับ จักหน่อยน้ำก็เน่าเหม็นเด้ครับ อันนี้นะครับ เน่าเหม็น ไปถ่ายไสบ่ได้หรอกครับพี่น้อง นี่ก็ได้ จุดนี้เป็นตลาดเนาะครับ ด้านทิศตะวันตกเนาะครับเนาะ น้ำก็ท่วม ความสูงประมาณเมตร 50 ครับ เบิ่งร้านปานเพชรกับชาวดอยครับ กาแฟชาวดอยนะครับเนาะ กาแฟชาวดอยท่วมเกือบสุดกระจกกันเนาะครับเนาะ ประมาณน้ำอยู่ในบริเวณนั้นประมาณเกือบพอ 2 เมตรแล้วครับ ประมาณ ก็เข้ามาท่วมในตัวเมืองชั้นในนะครับ โอ้ ที่น่าเป็นห่วงก็คือ นี่ครับพี่น้อง ขยะมูลฝอยครับ ที่มากับน้ำท่วมนะครับ หลายแฮงครับ ตอนนี้ท่วมตลาดนี่ครับ ตลาดฝั่งทิศตะวันตกเนาะครับเนาะ เพิ่น เพราะว่าในหนทางประมาณเกือบพอ 2 เมตรแล้วครับ ตลาดฝั่งตะวันตกว่าอยู่สูงแล้วก็เอาบ่อยู่คือกันครับ ท่วมเข้าไปพวกร้านข้าวสารนะครับ จำหน่ายกระเพาะปลา แล้วก็โซนขายหมูบางส่วนนะครับเนาะ ท่วมปิดโตไป สูงขึ้นประมาณ 30 เซนครับ คุณครับพี่น้องกินพื้นที่ตลาดไปหลายเติบเนาะครับเนาะ ประชาชนก็ เป็นห่วงแต่น้ำเน่านะครับจักหน่อยน้ำมันสิเน่านะครับเนาะน้ำเน่าก็สิเหม็นเนาะครับ ยังสิขึ้นอีกอยู่เด้อครับ มื้อนั้นขึ้นประมาณฮอดเครื่องเล่นนะครับ แต่ว่ามื้อนี้น่ะขึ้นไปอีกพุ่นครับ ค่อนข้างจะไกลเนาะครับเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็ย้ายไปขายอยู่ข้างในเนาะครับหม้องลานเกษตรนะครับ โอ้จุดนี้ก็น่าเป็นห่วงก็คือกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะ
3 ปี วัดไหนก็มีแต่พญานาค
สร้างพญานาคหลายโพดบ่แม่น้ำได้ท่วมบ่ปีนี้
พญานาคอยู่นำบ้านคนก็สร้างไว้
น้ำท่วมโซนนี้เบิดแล้วครับ
เจ้าของก็สร้างไว้ให้คนไปไหว้ น้ำมันไม่ท่วม
น้ำท่วมเบิดแล้วครับ โซนในตลาดพิบูลเฮาเนาะครับเนาะ ร้านค้าร้านขายเพิ่นก็กั้นกระสอบทรายไว้แต่ว่าเอาบ่อยู่แล้วล่ะครับ น้ำท่วมประมาณ นี่แหละครับประมาณเฮาย่างบ่ได้นี่ครับประมาณนี้ซื่อนะครับ ท่วมฮอด รอบนอกนะครับ พ่อค้าแม่ขายก็ยกของขึ้นที่สูงนะครับแต่ว่า โอ้ท่วมหนักเลยนี่ครับพี่น้อง โอ้ท่วมหลายเลย ครับเส้นทางในตลาดนี่ น้ำท่วมขึ้นไปหลายเติบนะครับเนาะ น้ำท่วมไปหลายเติบ ย่างก็ระมัดระวังฟืนไฟแล้วครับผมย่างอยู่นี่ผมก็ยังย้านๆแน่อยู่เด้ครับ ท่วมก็มาฮอดตลาดชั้นในแล้วครับ นี่ครับบริเวณในตลาดได้นี่ครับตลาดชั้นในฝั่งทางทิศเหนือเนาะครับเนาะ น้ำท่วมขึ้นค่อนข้างจะสูงนะครับการสัญจรก็ ได้ยินแต่เสียงอู้คุณครับสูบน้ำครับพี่น้อง สูบน้ำออก น้ำเข้าไปในร้านเพิ่นเนาะครับเพิ่นสูบน้ำออก นี่ร้านค้าเกษตรต่างๆนี่ถูกปิดโตไปเบิดแล้วเด้อครับ ปิดโตเบิดซุร้านนะครับน้ำเข้าในตลาดฝั่งในครับที่บ่เคยเข้ามาก่อนเนาะครับเนาะ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นบอกว่าบ่เคยเข้ามาก่อนเด้แต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยเบิดแล้วครับ เนี่ยบรรยากาศตลาดก็สิเหลือทั้งในเป็นหม่องเสื้อผ้าเนาะครับที่มันยังอันนี้อยู่มันยังสูงเนาะครับเนาะแต่ว่าก็บ่แน่คือกันครับถ้าลุ้นกันเบิ่ง เรียบร้อยนะครับตลาดทางในบางส่วนน่ะเรียบร้อยเบิดแล้วครับนี่ท่วม หม่องนี้บ่ทันสูงปานใดครับประมาณจัก20เซนครับแต่ว่า มันก็เป็นตาย้านเนาะครับมันมีไฟพี่น้องเห็นบ่เป็นสายไฟระโยงระยางนะ โอ้โห หลายกว่า20เซนนะเข้าไปบ่ได้ ทางฝั่งบิ๊กซีท่วมหมดแล้วครับ คุณนะครับท่วมฮอดทั้งใน ถนนเส้นหน้าตลาดนี้ ถนนหน้าตลาดนี้ท่วมฮอดร้านสุภัตตานะครับแล้วก็ร้านโชคอนันต์นะครับ โชคอนันต์สุภัตตายังอยู่ได้นะครับร้านทองสุริยาครับ บิ๊กซีน้ำท่วมครับ บิ๊กซีน้ำท่วมร้านไข่การ้านท่วมครับร้านไข่กาพาณิชย์น้ำท่วมนะครับปาร์ตี้โมบายน้ำท่วมนะครับ โอ้ยสูงแฮง ครับแยกตรงนี้ผ่านบ่ได้แล้วเด้อครับผ่านบ่ได้แล้ว น้ำท่วมสูงแล้วครับผ่านบ่ได้ประมาณอยู่นี่ประมาณเมตรได้ครับจนได้ใส่เรือแล้วครับ จนได้ใส่เรืออู้น้ำท่วมสูงแฮงครับพี่น้องจนได้ใส่เรือ ตลาดเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะครับเนาะพุ่นร้านอันนี้เพิ่นกำลังสูบน้ำเมื่อกี้เพิ่นสูบน้ำออกจากร้านเพิ่นนะครับการแว่นนะครับสูบออกกับร้านขายเครื่องอุปกรณ์นะครับนี่ครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ว่าร้านส่งนะครับร้านไข่กาวางนี่ถือปิดโตไปแล้วล่ะครับเบิ่งทรง สิซื้อของจักสิซื้อจังไดเนาะครับทั้งในเพิ่นเอาขึ้นที่สูงหมดแล้วนะสิเอาของลงมาลำบากครับ ท่วมเข้าไปในบริเวณร้านเพิ่นเรียบร้อยครับ คุณครับตอนนี้ก็ท่วมมา อู้ลำบากเลยครับลำบากครับพ่อแม่พี่น้อง ตาย อ่านโทรศัพท์ปิดตัวเพิ่นได้ครับนี่ ทยอยปิดทยอยเก็บของขึ้นไปทยอยปิดยานมันเข้ามาบ่ได้นะครับ หลายๆคนผมผ่านมางั้นเพิ่นบอกว่ายานมันเข้ามาบ่ได้ ยานขนของขึ้นมามันลำบากนะครับก็เลยปิดเลยตอนนี้ นะครับร้านอุปกรณ์ต่างๆนะครับผู้ใดสิเข้ามาซื้อก็ฟ้าวซื้อไปไว้เด้อครับเด้อผู้ใดสิซื้อไปขาย อายุวัฒนะนั่นก็เรียบร้อยแล้วครับ ขายบ่ได้แล้วครับแยกตัวนี้ผ่านบ่ได้ครับแยกทิศตะวันออกตลาดนะครับ เรียบร้อยครับไปบ่ได้ครับผ่านบ่ได้ ห้างทองห้างหยังบิ๊กซ่งบิ๊กซีนะครับบิ๊กซียังเปิดอยู่ครับบิ๊กซีน้อยยังเปิดอยู่ อู้หนักแฮงครับพี่น้องปีนี้ขึ้นเรื่อยๆบ่หยุดเลย นะครับพ่อค้าแม่ค้ากำลังมาเก็บของย้ายของกันขึ้นที่สูงนะครับบ่ฮู้ว่าสิวิดหรือบ่นะครับจุดนี้บ่เคยท่วมนะครับจุดนี้ บ่เคยท่วมมาก่อนเนาะแต่ว่าปีนี้หนักแฮง ครับร้านไข่กาเพิ่นก็เข้าบ่ได้แล้วครับมีบิ๊กซียังเปิดอยู่ครับ บิ๊กซียังอยู่สูงนะครับ ครับมาบ่ได้ครับ